สวัสดีครับ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์ รายการ World Grand Prix 2024 ระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 มกราคม 2567 ณ มอร์นิ่งไซด์อารีนาเมืองเลสเตอร์ ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี 2023 มาร์ค อัลเลน เอาชนะจัดทรัมป์ 10-9 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 141 แต้ม มาร์ค อัลเลน เงินรางวัลแชมป์ 100,000 ปอนด์ รองแชมป์ 40,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 10,000 ปอนด์ รายการนี้เป็นการนำนักสนุกเกอร์ 32 อันดับแรกของรอบปี หลังรายการ Scottish Open 2023 มาทำการแข่งขัน วันที่ 18 มกราคม 2567 รอบ 16 คน ใช้ระบบ 4 ใน 7 เฟรม แกรี่วินสัน เอาชนะทอมฟอร์ด 4-2 เฟรม รอนนี่ โอซิลแวน เอาชนะโจโยหลง 4-3 เฟรม โดยรอนนี่ โอซิลแวนผ่านเข้ารอบ 8 คน ไปพบกับแกรี่วินสัน ช้างอันดาเอาชนะมาร์คอันเลน 4-2 เฟรม ติงจิ้นฮุยเอาชนะหมู ปากน้ำ นพพล แสงคำ 4-1 เฟรม โดยติงจิ้นฮุยผ่านเข้ารอบ 8 คน ไปพบกับช้างอันดา รอบ 8 คนใช้ระบบ 6 ใน 11 เฟรม เฉายู่เผิงเอาชนะมาร์คเจวิลเลียมส์ 5-4 เฟรม จัดทรัมป์เอาชนะมาร์คเซลบี้ 5-1 เฟรม โดยจัดทรัมป์ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับเฉายู่เผิง ผู้ที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศรับเงินรางวัล 20,000 ปอนด์หรือประมาณ 860,000 บาท ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 8 คนรับเงินรางวัล 12,500 ปอนด์หรือประมาณ 537,000 บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบ 16 คนรับเงินรางวัล 7,500 ปอนด์หรือประมาณ 322,000 บาท และปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด 145 แต้ม ชอน เมอร์ฟี่ในนัดที่เอาชนะจอห์น ฮิกกิน 4-0 เฟรม รอบ 32 คน ไฮไลท์วันที่ 19 มกราคม 2567 รอบ 8 คน ใช้ระบบ 6 ใน 11 เฟรม ช้างอันดาพบติงจิ้นฮุย รอนนี่ โอซิลแวนพบแกรี่วินสัน เวลาตี 2 รอบรองชนะเลิศ สายบนใช้ระบบ 6 ใน 11 เฟรม จัดทำพบเฉายู่เผิง ส่วนผังการแข่งขันรอบ 8 คนและรอบรองชนะเลิศใช้ระบบ 6 ใน 11 เฟรม สายบนรอบรองชนะเลิศ จัดช้ำพบเฉายู่เผิง สายล่างรอบ 8 คน ชางอันดาพบติงจิ้นฮุย รอนนี่โอซิลแวนพบแกรี่วินสัน โดย2คู่นี้จะไปพบกันในรอบรองชนะเลิศ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมขอรับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ